เหยื่อตัวใหม่มาอีกแล้ว0 บาท <laughs> นี่กบตัวใหม่มาอีกแล้วทุกคนนี่ค่ายเดิมเพิ่มเติมคือเท่ดี มาแกะดูกันเลยว้าวกบจิ๋วครับขนาดน่าจะ2 เซน2 เซน 5โอ้โห น่ารักฟุ้งฟิ้งไปเลยดูดิ โคตรจิ๋วอ่ะเอ้ยกบจิ๋วกบจิ๋วดู คือน่าจะงานไอช่อนจิ๋วไอช่อนป๊อกเนี่ยน่าจะใช้ได้เลยนะครับ นี่ไอช่อนจิ๋วไอช่อนป๊อกน่าจะ ใช้ได้เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับอันที่จริงแล้วเขาก็ทำมาหลายสีมากเลยนะครับแต่ว่าผมจัดมาเป็นสีเขียวนะ เพราะว่าสีเขียวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมาน ว้าว no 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 เทียบทุกคนนี่มันก็มากับใบหลิวเดียวนะครับนี่ใบหลิวเดียว ทรงอะไร ทรงนินจา ทรงเขาเรียกว่าอะไรจักรใช่ไหม จากนินจาแบบนารูโตะอะ เคยเห็นไหม เคยเห็นไหมครับตากล้องเคยเห็นไหมเอา
ที่เธอทำมันไม่เคยเห็น
เฮ้ยเนี่ยกงจักรของนารูโตะนะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าผมว่ามันตะขอมันไม่ค่อนข้างจะกันสวาทเท่าไหร่นะ
ติดง่ายแน่เลย
ไม่รู้เดี๋ยวเราลองเอาไปลองดีกว่านี่โอ้โหมันคือมันจิ๋วมากเลยอะตะขอก็น่าจะคมดีนะ ไป เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับผมว่า action มันจะเป็นยังไงแล้วก็น้ำหนักประมาณนี้เนี่ยมันจะสามารถตีได้ไกลขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลย let's go โอเคครับทุกคนในวันนี้เรามา test กับนี่นะครับเป็นรอกไอรอนจีนนี่มาพร้อมกับ ขาแต่งเฟี้ยวๆจากวูฟนะครับ เฮ้ย มาครับทุกคนเดี๋ยวมาลองกันนะครับนี่ กบจิ๋วกบจิ๋ว มา test หุ้ย น้ำหนักเบาแต่ว่าตีไปไกลว่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ ดู ทำไมเป็นไงวะ เฮ้ยแต่ใบหลิวก็ตีน้ำอยู่นะเห็นปะ ซูมทันไหมดูน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบาแต่ว่าก็ตีได้ไกลนะ ดูป่ะโอ้ เอาอะไรติดหัวนะ เฮ้ยใบหลิวก็ตีเอาเรื่องอยู่นี่ ดูป่ะโอ้โหตีได้โคตรไกลเลย ตีน้ำได้ประมาณนึงเลย สำหรับ กบจิ๋ว ราคาไม่เกิน50 บาท นะครับประมาณนี้เลยไป เดี๋ยวเราไปลองออกหมายกันเลยทุกคนว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับในวันนี้สำหรับกบจิ๋ว ไปลองออกหมายกันเลย มาครับเรามาถึงไม้แล้วโอ้โหน้ำลดค่อนข้างที่จะเร็วเลย เพราะว่าเขา สูบน้ำกันโอ้โห <laughs> ตอนนั้นตรงนี้ยังมีน้ำอยู่เลย เฮ้ยได้ เฮ้ย action โคตรดี นี่มันต้อง สงสายเยอะๆนิดนึงมันถึงจะแบบไปไกล เฮ้ยไกลโคตรไกลอ่ะเฮ้ยตีโคตรไกลนะเอาเรื่องอยู่ดูอะแต่ว่าถ้ามีปลาก็น่าจะเรียบร้อยเลยนะเนี่ย ไอช่อนน้อยไอช่อนปัก โอ้ไกลอยู่เอาเรื่องแต่ว่าไม่มีตัวว่ะน่าจะไอตัวที่มันเคยกัดก็น่าจะไปแล้วล่ะ น่าจะโดนเขาเอาไปต้มตรงนี้เดี๋ยวน้ำก็แห้งแล้วมาครับมาไม้เดิม เพิ่มเติมคือมันจะกัดหรือเปล่ามาดูกัน เหยื่อมันน้ำหนักเบาแล้วก็ตีค่อนข้างยาก ปะแม่งฟูอีกแล้วโอ้เฮ้ยลูกคอกเหรอ เฮ้ยลูกคอกว่ะ ขอเปลี่ยนเหยื่อแป๊บ ผมเจอลูกคอกครับทุกคนโอ้ยจะไปแล้วมั้งน่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อแป๊บ เหยื่ออยู่ไหนเนาะบัดเทน รอก่อนอย่าเพิ่งไป มีลูกคอกด้วย โอ้ย ไปยังโอ้โหไปแล้วอ่ะ ยังไม่ไป ดูดิ โอ้ ชิบหายละ โอ้ยมันมานั่นแล้ววะเฮ้ยคอกอะไรวะ ปลาช่อนเหรอ เฮ้ยตัวอะไรวะไอ้ดูดิช่อนวะ มันวิ่งใส่เลยอะ แล้วแม่งฟูเลย เฮ้ยมันไปแล้ว แล้วมันฟูอะไรอย่างนี้ดิโอ้ ห้าขวบมึง ไปละ นู่นมันไปนู่นแล้ว ส่วนกูก็ เรียบร้อยฮะ กูเคยเจอเพิ่งเคยเจอเลยลอกเบสฟูสายแบบนี้ <sighs> ไปแล้วไปแล้ว มันคอกอะไรวะไอ้ดูแน่นอนเลย คือแม่มันวิ่งใส่เลยพี่ โอเคฮะทุกคน เนี่ย ข้างหน้ามันมีผุดตุมตำตุมตำเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า หมายนี้ค่อนข้างที่จะตียากนิดนึงนะทุกคนไม่นิดนึงหรอก มันตียากเลยเพราะว่ามันไม่เป็นที่หมายหรอกมันเป็นที่เหยื่อกับเบ็ดนี่แหละ <laughs> ตียากชิบหายเลย เนี่ย อุ๊ย มีตัวตามมานั่นน่ะ โอ้วะ <laughs> แดดมันร้อนน่ะ มันท่อทุกคน เดี๋ยวเราจะขยับไปตีเลยล่มๆในร่มแล้วกันไป โอ้ What the fuck ตียากชิบหายเลยหมายโอ๊ย ผมคิดว่าผมต้องใช้ spinning แล้วป่ะรอบนี้ไม่น่าจะโอเคว่ะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะตียากแล้วก็ตีหมายรกๆแบบนี้มันยากมากเลยมันเข้าหมายแล้วก็ตียากชิบหายโอกาสที่จะได้ปลานี่ค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยแนะนำให้ใช้ spinning ดีกว่า ดีดีจริงๆ <sighs> ท่อ